สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในตอนเช้าๆตอนนี้บ่าว Athit กับแม่บ้านเข้าป่าบ่ได้เข้าป่าหากินได้เข้าป่าหาเลี้ยงงัวมื้อนี้ก็คือบ่มีคนเลี้ยงงัวเฮาก็พากันไปเลี้ยงงัวมื้อนี้นี่ลูกงัวบ่แม่นงัวที่เฮาสิไปเลี้ยงได้ลูกงัวพู้นแม่งัวอยู่ในคอกได้บ่
อะไรตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียว
เอา
ให้ข้อยใส่ใส่บัดนี้ก็บ่ถือแนวมาใส่ห้อยเอาไปยังห้อยเอาไปยัง
ถือเอา หากระปุก หากระปุกเอา
หากระปุกบ่เอ้ย
เจ้าอะไรก็ใส่
มาเบิ่งข้อยสิไปหากระปุกมาใส่ซะ
เอาจับไปก่อน
โอ้ยมีใหม่เด้อฮะเนาะนี่ค่าหินเขาบ่ได้อีกบ่ได้มันอีกแล้วกึ่งมาหินฮะจะได้เฮ้ย
ยกยังไงดิ
ถึงแล้วบ่นี่
นี่
โอ้นี่จิรอจิรอพี่น้องปงปีกใส่เสื้อกัก
อืม
เก๋เลยเนาะ
มันไปใส่เสื้อกางใส่ไปอีกแล้วนี่
ใช่แล้วจับมาอยู่โอ้จิรอตัวเห็ดอุ่นๆนี่เนาะ
อืม
เจ้าขายจักจักบาทเดียวนี่
ก็แม่นเท่าไหร่
แล้วก็ตัวละสักช่องบาทแล้วบ่จักอยู่บ้านครับ
สามสิบตัวต่อสามพัน
สามสิบตัวแต่สามพันโอ้ก็ตัวละบาทก็สิประมาณนี้คักเนาะไปใส่กระปุกใส่เลยเอาได้ได้จักโตเลย
เนี่ย
เออ
สองสี่หกเจ็ดตัว
คุดถาเจ้าของวัวอีกครั้งนำกันเดี๋ยวมายังบ่มาอีกเถื่อใส่เลยเด้ขอกงัวงัวสองเจ้ามาค้างนำกันเจ้าที่สามครั้งอยู่คอกนั้นเพราะว่าอยู่นี่เป็นดินอะไรเป็นดินเขาเจ้าเนาะ
แม่น
เขามาผากงัวไว้แล้วก็หลายๆคนมาผากนำคือกันเราไปเลี้ยงเขาก็เอาอยู่นี่เลยเพราะว่าอยู่หน้าเขามันมีแต่หน้าเนาะมันมีแต่เขามันมีหญ้าเลย
แม่น
เขาเลยมาเลี้ยงอยู่โคกบัดนี้เลี้ยงอยู่ป่าอยู่ดอนแถวซี่นี่แหละสิหาเลาะขุดไปเสื่อมซ้ำเขามาแล้วก็สิปล่อยงูออกไปเลี้ยงอันนี้มันก็จักโมงเลย
เก้า
เก้าโมงเลยยังไม่ทันมาอยู่ปล่อยงูออกแต่คอกแล้วบัดนี้ถ้าเจ้าของงูอีกเจ้าหนึ่งบ่มาจักเทื่อมันถาบ่ได้เลยสวยล่ะมันสายเลยปล่อยงูออกไปเลี้ยงท้าแม่บ้านเลาะขุดกิโลทั้งหมดจะเอาอันนี้ไปให้เพิ่นก่อนนี่ได้หลายโตได้ได้เป็นสิบเลยเออเบิ่งสี่หกสิบโตคือว่าดิได้สิบโตเลยได้บ่เฮ้ย
มากระปุกไปนำงัวโลด
เอา ไปมอบให้เจ้าเด้อกระปุกเด้อ
อืม
ไปสิไปลองน้ำงัวกันเด้อ
ไปไป
ทางไปเลี้ยงงัวได้นี่ ทางดีขนาดทางไปเลี้ยงงัว <laughs> เพราะว่ามันเป็นทางเขาจะมาเอาหินอยู่นี่เป็นบ่อหินนะ กี่เป็นบ่อหิน เดี๋ยวเอาที่สิพาไปเบิ่งบ่อหิน เอาหินไป เอาไปปู หินไปปูยางเด้ไปเฮ็ดทางมาซะซะ ทางไหนที่สิบสามไต่ เป็นบ่อหิน ปีก่อนๆมีปลาได้ มันมีปลาหลาย ปีนี้สิมีบ่มีเนาะ เด้บ่อหิน จะมาจุกเอาหิน ไปหย่ำบดเห็ดทาง เมื่อก่อนมามีปลาสูตรเลย ปลาสูตรหลาย แต่ว่า เดี๋ยวนี้สิมีหรือบ่นะ ปลาคอปลาสูตรปลาดุกนี่บ่ค่อยมี ปลาปก น้ำใสดีขนาดเลย ใสปิ้งเลยนะ เจาะระเบิดหิน ตุ๊ น้ำไหลลงมาแต่ถึงออกบ่อ ออกบ่อได้หินน้ำมันก็ใสเลยเนาะ เย็นได้น้ำนี่ โอ้ ถ้ามันอยู่ไทยเพิ่นฮ้องว่าจะได้นี่เมืองบ่ <laughs> แนวนี้ ต้นบกบกงัวนำมาต้นบกบกนี้เนาะ ฮะนำมาแล้วมาเขาสวนเขาเจ้าว่าแนว สวนห่างที่นี่ บ่ได้อันนั้นแต่ดนแหละ คือสิมันเป็นสวนห่างนะเขาเจ้าบ่ได้อัดหัวแต่หึงแหละ เอาเขา คือสิบ่ผิดติเขาเจ้าคือสิบ่ไหมติเนาะ บ่มีเครื่องปลูกหยังติ มีแต่หมากไม้หมากตอกหมากขามหมากม่วง ห้อยงัวเขาเจ้าเข้ามา เขาเจ้าก็เอามาเลี้ยงอยู่นี่คือกัน มันที่ปลูกไว้ตายเบิด ว่าที่มาเห็นกันเอางัวเขาเลยสิไหม้กัน <laughs> รู้จักหลายแล้วทุกคน เคยเจอแต่ได้เหตุการณ์ บ่ได้ปลูกหยังเนาะ <laughs> มีแต่ต้นมะม่วงใหญ่นี่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นน้อยบ่มีเลย โอ้บรรยากาศดีขนาดพู ลม เขาเจ้าก็เอาเขาคือกันบ่มีแต่เฮาเอาเขา สวนไร่เขาเจ้า อยู่ป่า เบิ่งทรงมันบ่งามนะก็จังว่าบ่ปลูกนี่ ปลูกแล้วตายเบิดเบิ่งทรง ยังเป็นคู่อยู่ เนี่ย เดี๋ยวดิให้แม่บ้านมาเลย เพิ่นไปหาเห็ดป่งนำได้ผู้ได้เห็ดพร้อม ในธง เหมาะแก่การนอนเว้นขนาดเลยสวนตัวนี้ บรรยากาศเย็นดี มีทางออกอยู่บ่เฮ้ยแถวนี้
ว่าแล้วเอามา
แสดงว่าก็จะมาเลี้ยงนี่ก็จะบ่เคย เอามาเข้านี่จักเทื่อบ่
เขาเนี่ยเขาปลูกมัน
ใช้ก็จะบ่ได้ปลูก
ปีนี้เขาบ่ได้ปลูกพี่ไก่
มันตาย ใช้ได้ยังนี่
ไม่เฮ็ด
เห็ด เห็ดโป่งที่นี่
อืม
เห็ดไข่เห็ดโป่งนี่ได้สิ
บ่
จักโตเลยนี่ฮะ
ตอนเช้า
โอ้หอดเช้าแล้วบ่นี่ เห็นบ่ เอ้าหอดเช้าก็เช้าซะเอาใจเจ้าซะ
เอ้า
เฮ็ดจิรอ
หาหลอกมึงดูค่ะมันมีบ่ออกบ่
จะว่าหารอทางออกอยู่มันมีบ่ออกอยู่บ่ถ้าบ่มีบ่ออกกับ ก็สิพากันไปผูกเป้แล้วก็นอนหยอกกันเอาแน่นะบ่
แน่นอนแล้ว
เออ เป็นจังได
หึเป็นอะไร
เป็น ม่วนอยู่บ่ อ่า มาเจอหม่องเลี้ยงที่โกโก้สบายสบาย บ่ได้ไปทางใดนั่งอยู่ในสวนนี่ก่อน หัวก็เลาะลงไปลงมาลงไปลงมาอยู่นี่แหละที่บ่ มีแต่หินเนาะสวนนี่ ฮะเติมพลังอีเลย จักถืออีหยังมาแม่บ้านเนี่ย พากินอยู่เลยเลย
กินนะเขาเลี้ยงเองมานี่มาหาเลี้ยงหัวน้องข่อยเขาเลี้ยงเอง
สบายเลยสมัน อันใดยังกินเฮาเอาเห็ดป่งบ่กิน
เฮ็ดโปงกิโล มีความสามารถกินมันก็กินเลยเหรอ
โอ้ กินดิบไปแล้ว คืออยู่ซื่อเฮ้ย งัวไปไว้
อืม
เขามามันกับ งัวของ
เขาใหญ่อันนั้น
มันเขาทำไปจัง มันเคยเขาเลย ฮะเมื่อยนั่งเมื่อยนอนเลยสิกินข้าวแล้วบัดนี้ เฮ็ดทันใดยังกินเลย
ก็สั่นเลยละอยากกินมัน
อิหยังอันนี้คือแหล่แท้ แดงอยู่เนาะบ่ว่าแหล่ เครื่องในไก่ ไก่ไก่พัด มันเฮ็ดกับอันนั้นเฮานี่เอาจงไว้ มื้อแลงเนาะ
อืม
บ่อยากดังไผ ยันเบิดดังเลยก็ได้ อันที่จริงเพิ่นบ่ได้ถือกับไผมานำ เออ งัวเขาเจ้าก็เข้ามาอีกแล้วพี่เจ้าพี่ เขาเจ้าก็เอามาเลี้ยงคือกันโอ้คิดว่ามีแต่เฮาเลี้ยงอยู่นี่ นี่หมอน้อยๆนอนกกไม้ โอ้นอนโกโก้เลย งัวอยู่นี่มี สามสี่ เจ้า จักสามเจ้าเนาะอยู่นี่ กินเลย
ละ
โอ้เอาเลยเอาเลย
แต่บ่อยากนะ
อยากคือกัน นี่แหละอาหารเด็กเลี้ยงงัว <laughs> เลี้ยงงัวมือนึงมื้อนี้ มืออีกมือนึงก็บ่จัก
บ่ละ อยากนอนมาได้เนาะ
แม่นซะบ่
แล้ว
บ่ได้ปล่อยนะอยู่นี่
ไม่ใช่คนบ่
อืม เขาเจ้าบ่ฮู้ซ้ำว่ามีสวนให้เขา
ไปเอาเหอะ
พวกนั้นนะ
อืมมันก็ออกมาได้มันบ่ได้มาทางนี้บ่ มันไปทางนั้นบ่
อืม งัวนิดหน่อยเรานอนไปนะนี่อิ่มนะ อิ่มมากระบอก
บรรยากาศดี
เหมาะสมบ่
นอนไปกันมาเว้ย
มันไม่ให้นอน
มันนวดเลย
ไปไปใช้ไปหาเห็ดบ่
ที่นอน
ถ้าว่ากำลังขายก็ได้แต่เห็ดป่งนี่แถวนี้บ่
ผมมือ
ไม่ได้ต้นจอยนั่นบ่ฮู้เลยเป็นอะไร
จะได้บัด ฮะ
ในจิตในใจเป็นอะไร
ฝนตก ไปจะได้ผา กันฝนก็บ่เอามาจ่องก็บ่เอามา เฮ้บอน หมอหน่อยๆตัวนั้นมานั่งอยู่นี่ เขาจะมาเลี้ยงงัว นี่ เขางัวออกเบิดเลยมันยังเหลือกันแต่งัวเฮาอยู่นี่ เริ่มอิ่มไปเด้ เริ่ม อันนั้นเลยมีพุ่งมียังเลย เริ่มก้มเลยโตมัน เอาวางมาเลย ไปเห็นแล้วแปมเนาะ ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงนี่ เออ อูเขาก็เอาเขาอันนี้เลย เป้าเลยเปเลย นอนดีๆเด้อ รับอยู่บ่นี่ รับอีหลีบ่ รับอีหลีบ่
เอาสินอนนี่ว่าให้นอน
กะอ่ะอ่ะ กะอ่ะอ่ะ กะอ่ะอ่ะเอาเดี๋ยว กะอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เอา อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เอา อ่ะอ่ะ เอามันนี่ กินบ่มันนี่ เอามันเดี๋ยว อ่ะย่างเลาะเมื่อบัดนี้ ไล่งัวเมื่อ งัวสิบหกโต มีแต่งัวพี่ๆ <laughs> โอ้ งัวจะจอยเนาะบ่ได้สีจ้าบำรุง เป็นงัวไม่เฒ่าวะ ใช่เฮ้ยเบิ้ง ใน จักโตจะไปขุดฮะ หอดบ่หกสิบ
คือหอป่ะ
ห้าสิบหกสิบหอดแล้วเนาะ
ไปไป เห็นไร
หินลาย หินยุ่งลายเนาะยังมือแรงว่าเอาบางทีมันจะเข้าป่าได้เมื่อไอ้วันนี้บ่ มาต้นแต่เช้าที่เชี่ยวหันย่างเลยได้
ในคำสั่ง
หัวค่ำแล้วว่าย
เป็นระเบียบเรียบร้อย
หัวค่ำแล้วหาลายเข้าป่าหาลายกินหญ้ากินยุ่งแล้วบัดนี้
ไป
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อตัว ถึงมาอยู่ทุ่งเนี่ยมึงลุมจิมปิมเลย เพียบเลย คือเมืองคือว่าแล้วเนี่ยนี่ บ่อหิน เฮ้ยเฮ้ยฮะ อิหยัง หมูแดงอยู่ไส โอ้ยข้าลิ้นโทรศัพท์บ่จักดี
ไม่เห็น
ฟ้าตัว มันจะหมูแดงเอาเอา
หัวน้อย
เอาเอาเอา ไปผ่านทางหมูแดงโอ้ยคิดจะได้จะได้ไปผ่านทางหมูแดงม่วนบ่เฮ้ย ม่วนบ่
ม่วนแล้วมันกัดนี่
เออเบิ่ง ฮะ โอ้หัวหน่อยสองตัวนี่บ่อยากเข้าเนาะ ไปอัดเถอะ
อัดละไหม
เอาบัดนี้ก็สิพากันเมื่อก่อนบัดนี้ ค่ำเลยหาโมงปลายเลย เมื่อ ผลงานที่ได้มื้อนี้ มีหยังแน่
เห็ดป่ง
เห็ดป่งอิหยังแดงๆในคอ
หินกัด
อุ้ยมีแต่หินแต่ยุ
กัดเต็มหนาไปตาย
โอ้แย่งเวียนคักแน่
ที่รอ
จิโร่
พระฤาษี
ไปเมื่ออิหยังกับพระฤาษี
พระฤาษีอยู่ถามคนบ่ห้ามจักเทื่อ
เนี่ยนั่นบ่ แม่นยัง
นั่นหยัง
แม่นยังเลย
จี้หรอ
โอ้ ถึกแล้วสะ อ่ะขอขอบมกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบ เอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้บ่าว Athit และแม่บ้านขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
ี